สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมา ทำช็อกโกแลตลาวากันนะคะ ดูค่ะ จะเหยียบ ส่วนผสมอยู่ตรงนี้ค่ะ
นั่งลงสิคะ <laughs> นั่งสวยๆด้วยค่ะ
สวยๆค่ะแม่ค้า
ไม่คะนั่งสวยๆค่ะ
เดี๋ยว
อ่ะบอกส่วนผสมหน่อยค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ช็อกโกแลต
อืม
แล้วก็โกโก้
ค่ะ
เนยสด
ค่ะ
เกลือ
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 อันนั้นน้ำตาลค่ะ
น้ำตาล แป้ง
ใช่ค่ะ อัตราส่วนเท่าไหร่คะ
อันนี้ทาแล้วนะคะ ขนมจะได้ไม่ติด
ทาอะไรเอ่ย
อันนี้ค่ะ
ทาเนย
เนย
ใช่ โอเค ตอนนี้เรากำลัง
รอไข่
<laughs> จากไหน
จากเซเว่นอีเลฟเว่น
<laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูตอนที่ผสมกันแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย
คนเราจะเอาเนยใส่ผสมกับช็อกโกแลตแล้วก็เอาไปเวฟค่ะงั้นเดี๋ยวขอเราเอาไปเวฟก่อนนะคะ เดี๋ยวมาค่ะแป๊บนึงค่ะโอ้วันนี้เราก็มา ทำขนมลาวาอีกแล้วนะคะ แต่ว่ามีคนมากวนนะคะ โอ๊ยโอ๊ยทุกคน
เอ้ยเดี๋ยวโยด
งั้นเดี๋ยวเราอะไปทำกันเลยค่ะ โอ้ ทุกคนดูเลยค่ะ
อยากกิน
ถุยน้ำลายใส่โอ้ยไข่นะคะ ทุกคนหลังที่เอาช็อกโกแลตพักเสร็จแล้วค่ะงั้นเราก็มาตี
ใส่ไข่กี่ฟองคะ
แต่เราต้องระวัง
นี่นี่ตั้งไข่ออกไปเลยแล้วไข่มันก็จะอย่า
แต่อันนี้เราต้องระวัง
อันนี้ต้องใส่ถ้วย
เป็นโลด ไอ้พ่อค้าเนี่ยค่ะไม่ให้กินแล้วเนี่ยค่ะ ใครก็ได้ทำให้หน่อยเดี๋ยวหกเหมือนที่ทำข้าวอะค่ะ
ชิมนิดนึง แม่
อ่ะ เดี๋ยวแม่ช่วย ไข่ไก่ กี่ฟองคะ
สองฟอง
อุ้ยเอาเก็บเปลือกขึ้นมาหน่อย
โอ้ย
ว่าแม่จะตอกไข่มือเดียวได้ไหมเนี่ย
แล้วก็ไข่แดง
ไข่สองฟอง ไข่ไก่สองฟองค่ะ
นี่เราต้องตีขอบแล้วให้คุณ
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
เอาเลยค่ะทุกคน
มีคนคนหนึ่งอยากกินมากเลยค่ะ
กินแค่ไส้ช็อกโกแลตก็อร่อยแล้ว
No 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 เด็กๆไม่ทำแบบนั้นนะคะ
ก็หนูอยากกินอยู่มันอร่อย
มีคนมาหน้าบ้านหรือยัง โอเค แล้วต่อไปเป็นการเพิ่มไข่แดงไปอีกเท่าไหร่คะ
อีก
2 ฟองค่ะ
สองฟองก็เป็น3 ฟองแล้วค่ะ
ไข่แดง2 ฟอง
อุ้ยอุ้ย
มา no no เดี๋ยวคุณแม่ช่วย
เดี๋ยวหนูตี
อันนี้เรากำลังเอาช็อกโกแลตที่ละลายไว้มาใส่เข้าไปนะคะ
หนูก็เสร็จแล้วค่ะ
ยังไม่เสร็จเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ช่วยค่ะ ช่วยถือกล้องให้หน่อยค่ะ
โอ้ น่าทานมากเลยค่ะทุกคน
เราผสม โกช็อกโกแลตลงไปกับไข่แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปใส่ของแห้งค่ะ
ของแห้คือ
แป้งค่ะ ใส่แป้งก่อน แล้วก็ร่อนนะคะ หมดแล้วไหมคะ หมดเลยค่ะ เทให้หมด เคาะก้นชามค่ะ โอเค เคาะก้นชาม เอามือเคาะ จับข้างหนึ่ง โอเค
แล้วเราก็จะมา
ร่อนค่ะ
ร่อนกันค่ะ
ระวังเลอะมือค่ะ <laughs> ระวังหกสิคะ ร่อนทำยังไง ร่อนสะบัดแค่ข้อมือค่ะ เห็นไหม เบาๆ ใช้มืออีกข้างหนึ่งเคาะได้ค่ะ เห็นไหม แป้งก็ลงไปแล้ว เห็นไหมคะ ต่ำๆหน่อยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหก
ไม่เป็นไรค่ะทุกคน เพราะว่าใส่ผ้ากันเปื้อน จะได้ไม่เปื้อน แฮมถูกแล้ว
<laughs>
อย่ามาเล่นมุกนะคะทุกคน เพราะว่ามันจะเสียเวลาทำ
เล่นอยู่คนเดียวเลยค่ะ
ใช่ค่ะพ่อค้าเพิ่งไปงูแล้วโดนแน่โดนคนถ่ายตีเพราะว่าไม่ฟัง
<laughs> อ่ะ เร็วค่ะ เร็ว ทำดีๆ อ่ะ นั่นแหละอ่ะ ก็เมื่อกี้ ข้างเมื่อกี้ก็เราก็ถนัดแล้วนี่ เราเปลี่ยนข้างทำไมล่ะ เออ นั่นแหละ
หนึ่ง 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 สอง
อ่ะพอยัง
สองเอ้ย สองถูกแล้ว
ไล่อากาศเสร็จหรือยัง
สาม
ฟองอากาศเยอะมากเลย
สาม สาม สี่
อ่ะไปถือไป เราจะเอาไปอบ 8 ถึง 10 นาที 220 องศา เป็นไงบ้างคะหอมไหม อย่าเอียงนะ เดี๋ยวเราไปดูตอนมันสุกกันดีกว่าเนาะ
นี่ไงลาวาพุ่งจะไม่มีได้ยังไงล่ะ
มันสำเร็จไหมคะ มันสำเร็จไหมคะ
สำเร็จเพราะว่ามีลาวาพุ่งออกมายังไม่ได้จะทันกินเลยค่ะ
ไหนลอง ไหนลองผ่าดูซิ ไหนลองผ่าดูซิ
แม่
ผ่ามาสิ
แม่ทำไงอ่ะ
หาไม่ได้ค่ะเดี๋ยว
นี่ผ่าออกมาซิว่ามันเป็นลาวาหรือเปล่า เอากินเชอร์รี่ก่อนเลย
แม่
อร่อยไหม
แม่
อ๋อค่ะ
อ่ะ ชิมจ้ะ ฝีมือตัวเองไม่อร่อยก็ต้องกินนะ ยายเอาไหมถามยายถามยายสิ
ยาย
ถามยายถามยายดิ
กินไม่เป็น
โอ้ยอุตส่าห์ทำมาให้อู้
กินไม่เป็น
ต้องกิน
ไหนลองชิมดิมันเป็นยังรสชาติยังไงชิมอันไหนอันนี้เหรอ
ลองชิมดู
โอ้
ลาวา
เอามาออกโอ้โห
เอานี้ปิดแล้วรีบไปใส่ตู้เย็นเลยลูกมันละลาย
อ่ะแม่
อ้าวไม่ดูเลยไม่ดู
อร่อยไหม
อืม
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
กระเด็น อร่อยไหม
กินไม่เป็น
งั้นหนูกินหมดเลยนะ อร่อย
ลาวาพุ่ง โอ้โห
แม่เทเร็วๆอย่ามา อย่ามืออย่ามืออย่ามือเทเทเอออย่างนั้นแหละเออ
ช็อกโกแลตเอ้ย เชอะเอาที่คีบมา
อร่อย
ที่คีบครับ
เออ
เอาทิชชู่มาเช็ดโต๊ะด้วยนะ
เป็น
เป็นยังไงปาหวานไหม
อร่อย
ชิมหน่อยไปชิมหน่อย
ไม่ได้
เออไปชิมของเขาทำไมอ่ะ
โอ้ไม่อร่อยแน่ปิ้นยุ่งอ่ะโอ้โหดูดิไม่อร่อยเลย
อืมเป็นยังไงไป
โอ้ยอยากกินอยากกินเร็วๆ
อืมเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะ
ไม่เอ้ยเอาเหมือนน้องเอาไว้เหมือนน้องเออ
ไม่เหมือนน้อง
อยากกินแล้ว
อืมไหนรีวิวซิอ้วน
อร่อยมาก
ฝีมือไปนะเนี่ย กินไอศครีมก็อร่อยแหละให้ชิมเค้ก ดูซิลาวาไหมลูก เยอะไหม
อยากกินช็อกโกแลต
มาออกออกออก
อืมใส่ไอศครีมไปด้วยใส่ไอศครีมไปด้วย
ร้อน
หุงข้าวกะละมังหนึ่งปิ้นนะ
เมื่อกี้มันปวดมันหิวข้าวอ่ะ อืม
กินก่อนเลย
มันกลายเป็นเชอร์รี่เคลือบช็อกโกแลตไง เคี้ยวเบา
ขอเชอรี่ได้ไหมหนูอยากเอาเชอรี่เข้าช็อกโกแลต
ๆอืมได้ค่ะ ให้อีกคนละหนึ่งลูกดีไหมคะ โอ้พี่ปิ่น เหมือนคาเฟ่ที่เคยไปปะ อ่าวันหลังอดทนหน่อยเนาะ
ว้าว
ไหนบอกสิรสชาติเป็นไง อือหือฟิน
แม่อย่าไปถามพี่ปิ้นอย่ากวนพี่ปิ้นเดี๋ยวพี่ปิ้นกด ได้
ข้าวผัดกะละมังหนึ่ง ไอติมอีกลาวาอีกเหรออ้วน
อ่ะอย่าเลอะนะคะ
ตอนนี้มือเลอะละ
เช็ดทีเดียวเช็ดทีเดียว อะไร